ลีกนะครับ ก่อนจะพูดคุยเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกก็ไปดู ผลฟุตบอลเมื่อคืนเนาะ ฟุตบอลยูโรป้า แชมเปี้ยนลีกนะครับเนาะ ก็ ผลบอลเมื่อคืนนะครับผม นะครับผลบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกเมื่อคืนก็ ทาง แมนยูเนาะก็บุกไปชนะ เชอริฟติรัสโพนะครับเนาะ0-2นะครับแล้วก็ทีมใหญ่ๆนะครับเนี่ยทีมใหญ่ๆที่ลงสนาม ก็แปลกใจตรงที่ว่า ลาซิโอนะครับไปเยือนทางมิดเทิลแลนด์แล้วก็แพ้5-1นะครับสวัสดีครับพี่สิริสวัสดีครับเสียงชัดไหมเอ่ย <laughs> พอดีลองใช้หูฟังใหม่นะครับผม สวัสดีครับพี่สิริสวัสดีครับ ก็มี อะไรละทีมไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึง มีแมนยูชนะนะครับสบายดีนะครับสบายดีครับพี่เป็นยังไงบ้างที่ อินโดฝนตกบ้างไหมครับ นะครับ โรม่านะครับก็เปิดบ้านเอาชนะSJK เฮลซิงกิไป3-0นะครับ ก็จะสรุป นะครับสรุปผล ให้ฟัง ไม่เป็นไรครับพี่สิริครับผมพอดีผมอยากจะทำแนวนี้มานานแล้วแหละก็เลยลองทำดูนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบเนาะ ก็ ยังไงล่ะอีกช่วงอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงหลังมามันไม่ค่อยมีเวลาไปทำไป เข้าป่าเข้าอะไรด้วยแล้วก็เรื่อง สุขภาพด้วยนะครับ ผมจะสรุปผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนให้ฟังนะครับก็ เชอริฟ ติลาพูลนะครับแพ้ให้กับแมนยูไป0-2นะครับมิดเทิลแลนด์นะครับ สร้างเซอร์ไพรส์นะครับนะ เอาชนะลาซิโอไปได้5-1นะครับผมแล้วก็โอลิมเปียกอสนะครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับไฟบวกไป0-3นะครับโมนาโกจากฝรั่งเศสนะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับ เฟเรนวารัสซี่นะครับ0-1นะครับก็ทีมนี้ก็ไม่เคยได้คุ้นหูเหมือนกันไม่รู้ อยู่ ดีในไอประเทศอะไรนะครับเนาะ ก็แล้วก็เรอัลโซเซดาดนะครับเนาะ ชนะนิโคเซียไป2-1เฟเยนูร์ดนะครับถล่มสตวมการ์ดไป6-0นะครับคาราบักนะครับ ชนะน้องไป3-0แต่ซอนสปอร์นะครับเนาะก็ เปิดบ้านชนะชเวดด้าไป2-1 AS โรม่านะครับเปิดบ้านชนะ SJK เฮลซิงกิไป3-0นะครับ แล้วก็เรียนเบติสนะครับ เปิดบ้านเอาชนะ ลูโดโกเรสไป3-2นะครับบราก้านะครับ เปิดบ้านเอาชนะ ยูเนียนเบอร์ลินไป1-0เลนนะครับเลนเอา เปิดบ้านเสมอกับเฟเนบาเช่ไป2-2สวัสดีครับพี่ช่างวาสวัสดีครับ คุณแอมเดลสวัสดีครับ สวัสดีครับผม แล้วก็ยูนิยงแชงกินลุตนะครับ ชนะมันโม่ไป3-2ดีนาโมเคียฟแพ้ให้กับ AEK ลานาคานะครับ0-1แล้วก็คู่สุดท้ายโบโดกริมนะครับ เปิดบ้านชนะ FC ซูริกไป2-1นะครับเนาะ แล้วก็มียูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็ นะครับอาเซกอักมานะครับ เอาชนะวาดุดไป4-1ซันกิริสชนะบาเซิล ไปแพ้บาเซิล0-1นะครับแล้วก็เยอร์กาเดน ชนะมนเอาชนะโมงไป3-2สลาเวียปรากนะครับ ชนะบอนคานี่ 3-2 CFR ครูนะครับ แพ้ชีวาสปอร์0-1 KA เกนนะครับ เอาชนะแซมร็อกโรเวอร์3-0พิวนิกนะครับเปิดบ้านชนะสโลวานบราดิสลาวาไป2-0นะครับแล้วก็อปอลลอน มิลาซอนนะครับชนะเปิดบ้านแพ้ดานิโปรไป0ประตูต่อ1-3ครับพี่ช่างวากลายเป็นนักข่าวเสียแล้ว <laughs> นะครับนะก็ลองดูครับพี่ช่างวานะครับผมอยากทำแนวนี้มานานแล้วนะครับก็ลองดูว่าจะทำได้ดีขนาดไหนอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบ เรื่องฟุตบอลด้วยเนาะ คุณแอมเดลนะครับทักทายช่างวานะครับเนาะ <laughs> นะครับก็ทักทายกันก่อนนะครับเดี๋ยวผม สรุปผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาให้ฟังแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ ซิลเคบอกนะครับ แพ้เวสต์แฮม2-3นะครับอิตันบู มยุกเช็คนะครับเนาะ ชนะฟิออเรนติน่า3-0 <laughs> ใช่แล้วฟิออเรนติน่าทีมปลอมหรือเปล่าเนี่ยนะครับไปเละเทะเลยนะครับเนาะแล้วก็ฮาโปเอลเวียเชวานะครับ แพ้เบียเรล1-2นะครับโคโรนนะครับชนะสโลวาโก4-2นะครับปาร์ติซานเบลเกตเสมอกับนิส 1-1นะครับแล้วก็สเตอัวบูคาเรสต์นะครับเสมอกับอันเดอร์เลต0-0ลิกาสนะครับแพ้ให้กับฮาร์ต0-2คู่สุดท้ายก็ เลสฮอตนานนะครับเอาชนะออสเตรียเวียนนาไป4-1นะครับเนาะก็ อื่นๆก็มี บอลที่ไม่ค่อยรู้จักนะครับไม่ได้รายงานเนาะ ผมยังไม่ได้ไป ทักทายพี่ๆเลยนะขอทักทายพี่ๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับทุกท่านนะครับ พี่ช่างวาก็ทักทายพี่แอมเดลสวัสดีครับนะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ช่างวาเชียร์ทีมไหนครับผม ผมเชียร์ลิเวอร์พูลเด้อ ฝากกดไลค์กด แชร์ให้หน่อยนะครับผมทุกท่านนะครับ คุณพี่แอมเดลก็ให้หัวใจพลังบวกมา2ดวงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แชร์ที่หน้าชุมชนหรือว่าแชร์ที่เฟซก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมเมื่อนี้แล้วผมจะพา ไปพูดคุยเรื่อง พรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกจะมีเลื่อนอยู่หลายคู่อยู่นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ก็คืนนี้นะครับจะเตะตี 2นะครับคืนวันศุกร์เตะตี 2ก็เป็นเช้าวันเสาร์เนาะ ก็มีแอสตันวิลล่าเปิดบ้าน เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้าน เจอกับฟูลแลมนะครับเวลาตี 2เหมือนกันนะครับส่วนคู่วันเสาร์นะครับเนาะ มีวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้นะคู่นี้เตะเวลา 18:30 น.นะครับแล้วก็คู่ไบรตันกับคริสตัลพาเลซนี่เลื่อนแข่งนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิล เจอกับบอร์นมัธเวลา 3 ทุ่มสเปอร์ เจอกับเลสเตอร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ไป วันอาทิตย์กันบ้างนะครับ วันอาทิตย์นี้ก็จะมีแข่งอยู่4คู่ก็จะเลื่อนแข่งสัก2คู่นะครับก็มีคู่ที่เตะ18 นาฬิกาก็มีเบรนท์ฟอร์ดเจอกับอาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับแล้วก็ เอเวอร์ตันเจอกับเวสต์แฮมเวลา 2 ทุ่ม 15นะครับคู่แมนยูกับลีดนะครับเลื่อนแข่งแล้วก็เชลซีกับลิเวอร์พูลก็เลื่อนแข่งนะครับ เลื่อนแข่งไปดูฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ วันเสาร์กันบ้างนะครับเนาะก็มีสวอนซีเจอกับฮันนะครับแล้วก็เบอร์มิงแฮมเจอกับโคเวนตี้ เบอร์ลี่เจอกับคริสตันซิตี้บริสตันซิตี้นะครับฮันเตอร์ฟิลด์เจอกับคาร์ดิฟลูตันเจอกับแบล็กเบิร์นแล้วก็มินวอนเจอกับแบล็คครู นอริชซิตี้เจอกับเวสต์บรอมวิชนะอัลเบียนนะครับแล้วก็เพรสตันเจอกับเชฟยูไนเต็ดควีนพาร์คเรนเจอร์เจอกับสโต๊กนะครับแล้วก็วัตฟอร์ดเจอกับซันเดอร์แลนด์วีแกนเจอกับเรดดิ้งแล้วก็มิดเดิลสโบรเจอกับลอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนอตติงแฮมนะครับไม่ใช่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ขอโทษขออภัย เหตุผลที่เลื่อนแข่งพรีเมียร์ลีก หลายๆคู่นะครับก็เนื่องจาก การสิ้นพระชนม์ของพระราชินีอลิซาเบธนะครับเนาะ ที่2นะครับก็กำหนดการก็จะทำพิธี10 วันนะครับก็เลย คู่ที่เลื่อนแข่งนี้น่าจะเป็นสนามใกล้ๆกับกรุงลอนดอนเนาะก็เลยต้องเลื่อนแข่งนะครับก็ ไม่ให้มีความจัด แข่งเพราะว่ามันจะบางทีเสียงดังหรือว่ารื่นเริงอะไรกันประมาณนี้นะครับมันจะไม่เหมาะสมเนาะ ก็เป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับทีมที่ผมเชียร์ก็คือลิเวอร์พูลเป็นข่าวดียังไงเป็นข่าวดีตรงที่ว่า พี่ช่างว่าบอกผมลิเวอร์พูล หัวใจสีแดงเหมือนกันนะครับข่าวดีของลิเวอร์พูลก็คือว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับก็จะได้เขาเรียกอะไรล่ะ จะได้ฟื้นจาก บาดเจ็บแล้วก็เรียกความฟิตกลับมาทันนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย ฟอร์มไม่ดีแล้วก็ตัวผู้เล่นตัวหลักๆก็บาดเจ็บไปหลายคนนะครับ อย่างนัดที่แล้วที่แข่งยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับที่เจอกับ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 2-1 นะครับก็ยังดีที่ว่าเตียโก้อันคันตาร่านะครับหายเจ็บกลับมาแล้วก็สามารถที่จะโชว์ฟอร์ม ได้ดีนะครับหลังจากหายเจ็บกลับมาแล้วก็ช่วยให้ทีม นะครับนะช่วยให้ทีมพูดคำนี้เลยช่วยให้ทีมเอาชนะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไปได้2-1 เพราะว่าอาแจ็คนี่ไม่ใช่ทีมธรรมดาเนาะปีนี้นะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา6นัดเขาชนะรวดแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับสำหรับทีมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม นะครับ แล้วก็ที่ ข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือว่าติอาโก้อันคันตาร่าลงมาและสามารถที่จะ จ่ายบอลออกซ้ายออกขวาหรือว่าแทงทะลุช่องไปให้กองหน้าหรือว่ากองวิงแบ็กฝั่งไหนซ้ายขวาของลิเวอร์พูลสามารถที่จะเล่นบอลได้ง่ายมันก็เลยเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลนะครับถ้าลงมาแล้วก็หายเจ็บกลับมาแล้วลงมาแล้วทำเกมไม่ได้ก็จะพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนาะ เพราะว่า